วุ้นกะทิใบเตยนะคะ วันนี้อยากกินขนมหวานต้องทำเองนะคะ เรามีวัตถุดิบก็คือใบเตยน้ำเปล่าผงวุ้นน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็กะทิเกลือนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำในส่วนของน้ำใบเตยก่อน ก็คือเอาใบเตยประมาณ 5-10 ใบมาปั่นนะคะ เติมน้ำเข้าไป 800 ml นะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็เทผงวุ้นเข้าไปในตัวของน้ำใบเตยเลยนะคะ แช่ไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ในส่วนของกะทิก็ทำเหมือนกันค่ะ เทผงวุ้นลงไป 1 ช้อนโต๊ะครึ่งในน้ำกะทินะคะ สัดส่วนเท่ากันเหมือนน้ำใบเตยเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ 15 นาที เมื่อครบแล้วเราก็จะต้มในส่วนของน้ำใบเตยก่อนนะคะเพื่อนๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้ในส่วนของวุ้นเนี่ยติดก้นหม้อนะคะ คนไปเรื่อยๆจนเดือดแล้วก็เติมน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ แล้วก็รอให้เดือดสักหน่อยนะคะ เราก็จะเทใส่ภาชนะไว้นะคะ วิธีเช็คว่าผงวุ้นละลายหรือยังก็ดูจากทัพพีนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่มีผงวุ้นติดก็ใช้ได้นะคะ เราเทใส่ภาชนะโดยการผ่านตัวกรองก็คือในส่วนของกระชอนนะคะ แล้วก็พักไว้แล้วก็มาต้มในส่วนของกะทินะคะเพื่อนๆ ก็ทำเหมือนกันนะคะ คนไปเรื่อยๆจนเดือดแล้วค่อยเติมเกลือน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ผงวุ้นจะได้ไม่ติดหม้อต้องคนเรื่อยๆนะคะ รอให้เดือดนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเช็คในส่วนของ น้ำใบเตยว่าประมาณไหน ถ้าดึงๆแบบนี้คือใช้ได้นะคะ แล้วก็เทในส่วนของกะทิลงไปได้เลยนะคะ เพื่อเขาจะได้ติดกันนะคะ เวลาที่เรารับประทานจะไม่แยกส่วนนั่นเองนะคะ เราก็ค่อยๆตบในส่วนของฟองอากาศออกนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นแล้วค่อยใส่ตู้เย็นครึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาออกมาตัดแบบนี้นะคะ นี่คือผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ เพราะว่าดูจากสีสันแล้วเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เนื้อจะแบบนี้เลยใสแบบนี้แล้วก็นุ่มด้วยนะคะ หอมมันเลยอ่ะ เดี๋ยวชิมกันนะคะ ต้องบอกว่าอร่อยนุ่มกำลังดีค่ะ